สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะเป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ผลของไพ่เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณนำเอาสิ่งดีๆไป ส่วนอะไรที่ คุณคิดว่ามันไม่ดีไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ต้องรับไปนะคะ เอาไปแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ไพ่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้ก่อนเลยไม่เสียหาย แต่นำคำทำนายในคลิปนี้นะคะไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องความรักเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเพจ เพราะว่าในเพจจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีแบบถามตอบได้ในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนของทุกเดือน เพราะฉะนั้นไปกดติดตามเพจไว้ก่อนได้เลยนะคะ ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ส้มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปราศีของคุณค่ะ ชาวกรกฎนะคะต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนลาภะนะ แล้วเขาก็มาจากเรือนลาภะนะคะ ในช่วงวันที่ 16เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ ดาวจาก เรือนพันธุคือดาวศุกร์เขามาจากเรือนพันธุ นะคะเรือนพันธุก็คือวงศาคณาญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็มาอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดินก็ได้นะคะ คือพูดได้ง่ายว่า คนรักคู่รักเนี่ยนำความมั่นคง นะคะ ในเรื่องของคนรอบข้างก็ดีนะ ในบางคู่อาจจะมีการแบบเห็นดีเห็นงามของทั้งสองฝ่ายมีการมั่นหมายมีการแต่งงานกันก็ได้ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องที่ว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะดีมากๆค่ะ ในเรือนคู่ครองของคุณนะคะ มีดาวเสาร์อยู่เป็นเกษตราธิบดี ซึ่งในบางคู่ก็อาจจะ ต้องทำงาน นะคะ ในการก่อร่างสร้างตัวอยู่นะ ในเวลาเนี่ยในบางคู่ก็อาจจะมีให้กันบ้างไม่ค่อยมีให้กันบ้างแต่มันไม่ใช่อุปสรรคอะค่ะ ต้องบอกว่าในบางคู่เนี่ยก็อาจจะยังมีเรื่องราวที่หนักอกหนักใจอยู่ แต่ว่าในช่วงเนี้ยในช่วงปักนี้เลยความสุขมันจะมีมามากขึ้น จะมีการให้โอกาสกัน มีการคุยกันที่รู้เรื่องมากขึ้น อยู่ด้วยกันอย่างดีมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองและความสุขมันอิ่มเอม ต้องบอกแบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับไพ่ยิปซีกันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกคือไพ่7ดาบนะคะ ไพ่7ดาบนะ แล้วก็ต่อด้วย7ถ้วยเลย นะคะ เป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากทำให้คนรักรู้สึกไม่ดีนะคะ เราพยายามนะ พยายามที่จะพูดคุยในสิ่งที่ดีนะคะ เป็นอารมณ์ที่ไม่เสี่ยงในการที่จะทำอะไรไม่ดีนะคะ ในการที่จะแบบว่า คิดกับคนรักไม่ดีอ่ะไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ ไม่ทำ ไม่รู้ว่าเคยทำกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ในช่วงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการรักษาความสัมพันธ์ไว้อ่ะแล้วอะไรที่แบบพูดกันมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อสารกันผิดพลาดไม่ได้เกี่ยวกับการที่ทั้งสองมีอคติต่อกัน ก็พยายามที่จะลดอีโก้กันแล้วก็คุยกันได้ดีนะคะ ต้องบอกว่ามีการพยายามทำความดีเกิดขึ้น <laughs> นะมีการพยายามทำความดีเกิดขึ้นในหลายๆคู่อาจจะมีการที่วางแผนไปเที่ยว เนี่ยวางแผนไปเที่ยวนะคะใช้ความสุขร่วมกันลาพักร้อนอะไรประมาณนี้นะขึ้นไพ่ The Lover เลยมีชาวมิถุนขึ้นมาด้วยดีมาก ในบางคู่ในความรักสุขงอมมาก นะคะถือว่าดีมีความสุขนะคะแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าอีกในบางคู่มีการแต่งงานมั่นหมายอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในอุปสรรคในบางคู่ก็อาจจะยังมีอยู่นะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ คนผิวสองสีถึงคล้ำในความสัมพันธ์นะคะหรืออาจจะเป็นคนนอกความสัมพันธ์ที่พยายามเข้ามารบกวนก็ได้นะคะอันนี้คือไพ่ คิงดาบ คิงดาบนะ คือคนแบบ คนหุ่นหมีอ่ะผิวสองสีถึงคล้ำอ่ะประมาณนี้เลยนะคะ คือจะเป็นในลักษณะอาจจะเป็นไปในลักษณะทางผู้ชายหรืออาจจะเป็นคุณพ่อทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ เป็นอุปสรรคเล็กๆในความสัมพันธ์ในช่วงปลายปักในช่วงปลายเดือนนะคะนะที่อาจจะดุเข้ามาควบคุมความสัมพันธ์หรืออาจจะเข้ามาแบบเป็นคนเก่าทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีการกลับเข้ามาหรือมารังควานเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์นี่แหละ แต่ว่า ก็ยังมีโอกาส มีการให้โอกาส อีกคนนึงอาจจะทำไม่ซื่อเคยทำไม่ซื่อหรือเกเรมาก่อนแต่ก็ยังมีการให้โอกาสกันอยู่เสมอค่ะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้โอกาสอยู่ตลอด ประมาณนี้เลย คือก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากันบ้างอะไรกันบ้างแต่ในตอนเนี้ยพอมีปัญหาอะไรก็กลับมาคุยกัน กลับมา ปรับเนื้อปรับตัวกันซิอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ส้มถึงได้บอกว่าโดยส่วนใหญ่ด้วยดวงดาวแล้วก็ไพ่ด้วยขึ้นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็จะมีการหาทางออกร่วมกันได้ประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ผู้ที่มีอิทธิพล นะคะกับชาวกรกฎเนาะ ชาวธาตุลมขึ้น2ใบเลย8ดาบกับ9ดาบ นะคะ8ดาบหัวตั้ง9ดาบหัวกลับนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะเขาอาจจะมีแม่ที่ป่วยหรือมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ลืมเขาไม่ได้ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเสียใจมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงชาวธาตุลมคนนี้เป็นผู้หญิงเขาต้องการให้ชาวกรกฎมาเข้าใจเขามากขึ้น เขานอนไม่ค่อยหลับมันมีเรื่องที่ทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องที่ทำให้เขาเครียดเขาต้องการกำลังใจมากๆเลย นะคะเขารู้สึกว่า ชาวกรกฎยังไม่เข้าใจในส่วนลึกๆที่เขาต้องการจริงๆเขาต้องการให้ชาวกรกฎมาเข้าใจเขามากกว่านี้ประมาณนี้เลยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ อันนี้คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ในกรณีแรกคือมีการพูดคุยกัน ส่วนใหญ่ก็คุยติดต่อกันสม่ำเสมอแต่คุยน้อยลงนะคะ ในบางกรณีอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ที่มีการแทรกเข้ามาก็ได้ ประมาณนี้เลย ในบางคู่มีการเปิดตัว ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใหม่แทรกอะไรทั้งนั้น แต่เป็นในเรื่องของการที่คุยกันมาได้ระดับหนึ่งแล้วเราเปิดตัวกันนะความสัมพันธ์ชุ่มชื่นสดใสต้องบอกแบบนี้นะคะ เป็นการผลิดอกออกผลของความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันค่ะ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ กรณีแรกอย่างที่บอกว่าเป็นการเติบโตของความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงแม้ว่า มันจะมีอุปสรรคอะคนรอบข้างป่วยหรืออะไรก็ตาม หรือตัวเขาเองก็ค่อนข้าง มีความรู้สึกลึกๆที่อยากให้ชาวกรกฎเข้าใจมากกว่านี้นะคะ แต่ก็ยังไปกันได้ ยังมีการเติบโตของความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆ คืออุปสรรคปัญหาต่างๆไม่สามารถที่จะมาแบบ ปิดกั้นการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์ได้เลย ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของคุณมันมีความแบบ เจริญเติบโตงอกงามอยู่ตลอดเวลา อะไรก็มาทัดทานไม่ได้ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่คนคนนี้เขามีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แล้วทำให้คนในความสัมพันธ์อีกคนหนึ่งอึดอัดมากเช่นกัน ไม่ใช่แค่ชาวกรกฎอึดอัด และตัวเขาเองอาจจะมีก็อย่างที่บอกเนอะมีความสัมพันธ์แทรกเข้ามา ในช่วงนี้เลยนะคะ หรือการที่เขาคุยกับชาวกรกฎน้อยลง ไปทำงานมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะเขาต้องเจียดเวลาไปให้ ผู้หญิงรอบข้างเขาที่มีสภาวะทางด้านจิตใจ หรือมีสภาวะทางด้านร่างกายที่ป่วยนะคะ มาดูคนโสดนะ คนโสดชาวกรกฎค่ะ คนโสดชาวกรกฎ ต้องบอกว่า คุณยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ นะ อาจจะมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่า ก็ยังรู้สึกว่าดูกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเนื้อคู่เข้ามาด้วย นะคะ อาจจะมีเนื้อคู่เข้ามา มีชาวมิถุน ชาวธาตุไฟเนี่ย เมษสิงห์ธนูเนี่ยที่เข้ามา แต่ดูดีๆนะคะ ถ้าโสดจริงก็ถือว่าใช่แหละ แต่ระวังเจอโสดไม่จริง เพราะฉะนั้นก็คือดูให้ดี โดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ และดูไม่ค่อยคลีน เป็นการเข้ามาของลักษณะนิสัยคนที่แบบ ยังไม่ค่อยคลีนเท่าไหร่อะค่ะ ยังไม่บริสุทธิ์ใจกับเราเท่าที่ควรต้องบอกแบบนี้ ระวังให้มากโดยเฉพาะชาวธาตุลม นอกนั้นถ้าเกิดว่าโสดก็ถือว่ามีความเป็นเนื้อคู่สูงนะถ้าเข้ามาในช่วงเนี้ย นะคะ ประมาณนี้เลย ในสภาวะจิตใจของชาวกรกฎรู้สึกว่าเราอยากแต่งงานนะ เราอยากมีแฟนนะ เราอยากมีเพื่อนเที่ยวนะ แต่เรายังไม่มั่นใจ ยังไม่ไว้ใจใคร 100% หรอก ประมาณนี้ ในบางคนก็อาจจะมีคนคุยเก่า ก็ได้นะคะ หรือในคนโสดที่มีคนรักเก่าเนี่ยก็ ยังเหมือนแบบสองจิตสองใจอะจะเลือกคนใหม่ดีหรือเปล่าคนเก่าก็ยังค้างอยู่ในใจหรือคนเก่าก็ยังมาวอแวอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนเก่าเนี่ยมีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลน่ะอาจจะยังตามมาวอแวอยู่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมีกรณีกันไป ในส่วนของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะกลับเข้ามาคุยแล้วอาจจะมีการเลื่อนระดับความสัมพันธ์นะคือกลับมาแล้วได้มั่นหมายได้แต่งงานกันประมาณนี้ก็ได้กับชาวมิถุนก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณในเรื่องของลักษณะ ของคนโสดที่มีคนเก่าอะนะคะคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้มั่นใจ ค่อนข้างระวังตัวระมัดระวังตัวว่า คนที่เข้ามาเนี่ย คนที่กลับเข้ามาเนี่ยจะจริงจังกับเรามากขึ้นกว่าเดิมไหมเราก็ขอพิจารณาไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะแต่ ธาตุที่คุณต้องระวังมากที่สุดราศีที่คุณจะต้องระวังก็คือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลที่กลับเข้ามาเพราะว่า ถ้าเกิดเราปฏิเสธเขาไปหรือเราพูดกับเขาไม่ค่อยโอเคเขาอาจจะใช้ความรุนแรงกับเราได้ว่าเขาเป็นคนค่อนข้าง อารมณ์รุนแรงนะ มาดูกันที่ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะ คนโสดนะคะชาวกรกฎที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ การพูดคุยกันบางคนมีการเปิดตัว คบกันมาไม่เท่าไหร่มีการเปิดตัวมั่นหมาย เลยนะคะมีการเปิดตัวมั่นหมายเลย กับชาวมิถุนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแต่ส้มกาดอกจันไว้แรงๆว่า ดูให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าตัดสินใจเร็วเกินไป แล้วเรายังไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของเขาดีเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการทำอะไรไม่ซื่อได้ นะคะก็คือ มีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ยังมาหลอกเราให้แต่งงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพัฒนาความสัมพันธ์เร็วเร็วผิดปกติอะนะคะอันนี้ให้ระวัง โดยเฉพาะคนผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างอวบอ้วนนะคะ ในการคุยกันจะมีในเรื่องของทัศนคติอะไรบ้างนะคะแต่ก็คือ มันเหมือนพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันเนาะความสัมพันธ์หลายๆคู่ที่คุยกันอะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะคะแต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันดีเกินไปดีจนมันเหมือนไม่ได้อยู่โลกความเป็นจริงอะเหมือนอยู่ในโลกความฝันเลยอะ ถ้าอันนั้นอะต้องระวังนิดนึง นะคะเพราะว่าอะไรที่มันผิดปกติอะ อะไรที่มันเร็วเกินไปผิดปกติเกินไปอันนั้นให้ดูให้ดีนะคะ จะมีการเปิดตัวนะโดยเฉพาะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะประมาณนี้ มาดูไพ่ Shadow Scape Tarot ค่ะแนะนำอย่างไรกับชาวกรกฎบ้างนะคะในเรื่องความรัก Seven of Swords 7 ดาบนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ง่ายๆว่าอย่าเอาความสัมพันธ์ใดเข้ามาแทรก อย่าทำอะไรที่เป็นในเรื่องของการแบบมีลับลมคมในกันน่ะ ไพ่เตือนแบบนี้ นะคะ พยายาม บริสุทธิ์ใจแล้วก็พูด เรื่องจริงนะคะ พูดเรื่องจริงเพื่อที่ว่าปัญหามันจะได้รับการแก้ไขนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของลักษณะของการที่แบบ ทำอะไรลับๆล่อๆกันอะมีความลับมีซีเคร็ตอะไรต่อกันอะพยายามให้มันน้อย นะคะ เพราะว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วต้องเปิดใจ ในส่วนของคนโสดนะคะ ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาแล้วแลดูเนียนมากๆ แลดูเหมือนเป็นคนบริสุทธิ์ใจและแลดูเป็นคนดีมากๆ แต่อาจจะมีอะไรเคลือบแฝงไว้ข้างใน อันนี้ก็พิจารณาให้ดี นะคะ การใช้เวลาช่วยแก้ปัญหาได้ ช่วยลดความเสี่ยงได้นะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้า แนะนำอะไรนะคะกับ ชาวกรกฎบ้างนะคะ อันนี้ไพ่บอกว่า chosen นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครอะเนาะ นะคะ ยังไงคุณก็ได้รับการเป็นผู้เลือกอยู่แล้ว การที่คุณไม่เหมือนใครใช้วิธีการที่เป็นศิลปะทางด้านความรัก ไม่จำเป็นต้องทำตามกูรูคนไหน เอาศิลปะที่ได้จากประสบการณ์ของตัวคุณเองมาใช้ในเรื่องความรักเนี่ยดีที่สุดเลย นะคะ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะ บางทีการไปทำตามคนอื่นนู่นนั่นนี่ โดยที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย อันนั้นต้องบอกว่ามันเหมือนคุณไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเอาสิ่งที่ผิดพลาดมาเป็นบทเรียน นะคะ ในเรื่องความรัก แล้วก็มาพัฒนาตัวเอง ใช้ศิลปะของตัวเองที่กลั่นกรองมาจากตัวเองนะคะ ในการที่จะมีความรักในครั้งต่อไป หรือการอยู่ร่วมกันกับคนรักให้ดีขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็ Faith in Values นะคะ ซื่อสัตย์กับคุณค่าของตัวเองเนอะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่าให้ใครมาบั่นทอนหรือลดคุณค่าเราได้ คุณค่าเราอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปผูกคุณค่าเราไว้ที่ใครนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความรักหรือว่าไม่มี อย่าให้ใครมาลดคุณค่าเรา รักตัวเองให้มากๆ เพราะคนที่เขารักเราจริงๆ เขาจะไม่ลดคุณค่าเรา เขาจะเข้าใจนะคะ เขาจะทนได้ เขาจะรอได้ เราจะขอเวลาอะไรเขาเท่าไหร่ เขาจะไม่บีบบังคับอะไรเรา นี่คือคนที่รักเราจริงนะคะ Light of Hope มีความหวังไว้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความรัก ศรัทธานะ แสงแห่งความหวังศรัทธานะคะ เป็นตัวที่จะทำให้เราได้ไปเจอความรักจริงๆ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่ใจเราจะมองใจเราจะคิดอะแรงดึงดูดทางด้านจิตใจค่ะ มันจะทำให้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แรงดึงดูดทางด้านจิตใจดีๆ มันทำให้เรามีพลังงานที่เป็นบวกค่ะ มีออร่าของพลังงานบวก อยู่กับตัวเอง ทำให้เรารักตัวเองเป็น เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราไม่สามารถที่จะ ให้ชีวิตมีแต่คนดีๆเข้ามาได้ แต่พอเรารักตัวเองเป็น เราจะสามารถเลือก ได้ถูกต้องว่าใครที่รักเราจริงเป็นคนดีสำหรับเราจริงๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนมีความรักที่ดีค่ะ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ